สบายดีเนาะทานผู้ส้มเมือเนเอกก็คือฝนสิพามาเบิงก็จะกำลังสิเริิมงานเฮ็ดบุญชวงเฮือเนาะก็คือเตรียมเฮ็ดบุญชวงเฮือของละครตาเซ่แขวงจำปาสาของเฮานะก็คือมือนีอฝนยูอนอยทีแคมป์ของอยูทีบอลขจัดงานเฮ็ดบุญ ต่างๆเนาะก็คือบุญชวงเคือมีการครบงานตอนนี้ก็คือเครื่องครบงานกับมีผ่อนสไลเดอร์ย่างต่างๆมาหอดรลายแล้วเนาะก็คือมือเนี้ยเอาเสื้าไปเบิ่งหน่อยว่ามีย่างแน่มาแล้วตอนนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วเนาะวันที่หนึ่งเดือนซีฟย่างอีกเก่ามือเนาะกระทึงมือแล้วเนาะกับเข้าเสื้อผ้านผู้ชมไปเบิ่งเลยว่ามีย่างแน่เนาะเอาไปเบิ่งเลย ตือนี่เป็นบรรยากาศเ้อทีว่าบนเ้องเรือกับลงสิคือเขิดนเนาะเขื่อนเอาผ้าผนมานังอยู่แคมคองมาหล่อแคมคองเนาะตัวนี้จะเป็นบอนทีว่าก็เจาะเห็นจาทิงตาเนอทิศตะเนาะบอนที่เขาขุกนั่นทิสาะกันเนาะแต่ตัวนี้เป็นสวนสนุกเรือว่าเป็นอ่อถ้่านิ้มาเป็นน้ำ สไลเดอร์เนาะ <c oughs> ตัวน,นี้เป็นสไลเดอร์เด้อะแต่คือนี่บนพุน่งง่ายเนาะก็คือกำลังกำลังบอกเลยวา่าประมาณวันที่สิบเก้าประมาณวันที่เก่าเนาะประมาณที่เก่าเนี่ยจะเป็นบุญเด้อบุญวา่าตัวเ่อร์บัซเซ่เพราะว,ว่าทุกคนจะทิ่ผารู้ผาร้านมาหลินประมาณน,านี้เนาะยูเนกามีสิงส,ส่าแชมเปญคัตเตอร์นักม้าทีใด อ่ปรด็นกัว่าเป็นบรนยากาศคคือ,อแง่เนาะอ่ะบางคนเนาะมานั่นงถารูรูคนปเดินเนาะคนประเด็น,นอยย่ทั้ไมนเนาะค่ะคนละชิฟันเดอร์คนละชิฟันจีบเนาะ อ่าเรียนคิวกันขืนเนาะเรียนคิวกันขืนเด้ออ่าขืนมาหออันออะนั้นเต่าหนึ่งเนาะเต่านึงเรยกว่าเพื่อนนึงจะนัง่งหลอยู่เล็กหน่อยจะนัง่งหลอยู่สามสี่คน้าเป็นผู้ใหญ่จะนัง่งหลาอยู่ที่สองคนเนาะอ่าตวลีก็คือว่าเป็นบอลนะอ่าเป็นพิงสาลที่แทะเนาะ ไต่ว่าเป็นจริงจาอ่าอืออีกหน่อยนี่เป็นแล้วมาทีไหนว่าเลยเ้อะคุณไทีมีดูพีเตากับากันมาหลินเนาะผากันมหลินลาย นี่ค้ายขนมนำนี่ค้ายแตลแลม,มก็ะคืนอนี่ยู่วงเวียนทาสาลาคัมเดอร์บอลจุดหนีเนาะจะเป็นจุดบอลทีดินบนช่วงเรือเนากะ,นะ,นเเรระกะระคือหนียูละควปนั่เซ่เล่เด้ออ่ะนี่ก็ะคือฮอสาลาคัมเนาะเป็นบอลทีว่าฮับแขกเวลาจัดงานต่างๆเนาะก็ะคืออยูถีทาสาลาคัอ่าคนจะขี่รถเนาะเพราะสวนย่ำแรงแหละบางคน ่าเขาเจามาข้ายเครื่องข้ายของร้ายนะบรรย,ยญญากาศก็คคือคือแบบเออศศี้เ้อท์ไทผูุชมเจ้ออ่าที่ว่าหลยคนะ่าคายเครื่องข้ายของที่เข,ข้ักเด้อ่าีห่านค้ายเครื่องเล็กน้อยเนาะแต่ืนมาก้ราคามากื้นไยเป็นร,น,น,รน้อย อ่าปลาเยอะมากล้วคกกินของแกเต็มเลยอ่านี่นี่นี่พวกกินถั่วอะต่างๆนั่งรอมาถยนาีกันนะกังกันมาถ่ายตอนนี้กันดูกำลังดีบุญเชิะ มันเป็นรถนะครับเป็น <laughs> เนาะอ่าีะนี่จะมีขายอ่าป๊อปคอนนั่เด้อป๊อปคอนเนาะขายป๊อปคอนไอที่วัยยังไ้มากันขึ้นมาอะไรมีคงที่พักน,นั่เนาะแล้วอยู่หล่อมาเนี่ยจะเป็นกองปัะชาการเนาะสกองการตำรวจวันที่้าเดีอยู่นี่็นจะพี่ขอบคุณนะเนาะเป็นเหตุเป็นหล่อมาใาย หาจังโวงหาจังวงงก็เลหออก้าหาโมบอกว่าทำเสาัวหงส์เ่าโออ่ต่อวาดกลายไปกลามามาเวไไรเด้ออู้เป็นเศษใช่ไหมซเอาแกงงีนะแกงกับมนปาแกงปาไม่ต่งนแกงป่เดอ เดนจะมาขายอยู่หนาพ้อมมาตัดทาดเนาะจะพาเบอร์เบิงอีกหอมนึงเนาะตัวนี้จะถือเป็นหอมมวงแหวนปักเซ่เด้อเพราะว่าไปทางนั้นมันคนหยุ่งร้ายเนาะร้ายหรือซะมาอีกเพราะว่ามันเป็นบอลที่ว่าก่อเตรียมงานใหญ่ๆเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่าตัวนี้จะเป็นซีแง่นะเนาะอู้อ่าสะโพกเปิงเมืองปักเซ่เท่านีร่ก็ถือว่าใหญ่โอ้ละครปักเซ่จากเป็นเมืองมาเป็นละครเดี๋ยวเด้อลืมไปเนาะ อ่นี่เป็นธน,นาคาร GDB ข้าวป้เป็นงันี้ก็จะเป็นอยูเ่เบืองอ่หนาตลาดเนาะเอิรนว่าตลาดดวงดีดวงดีพาซาตะข้าตะกอนเนะาะแค่เอิ้นว่าตลาดไบโอนว่าศาิซาอ่าเดี๋ยวคนจะพาท่านผู้ชมขามไปเรื่อยๆเ,เนาะอยู่นั่นนี่ผู้ได้ที่ว่าอยากมากกับมา,มาไหลเออมาอไหลเนาะ Này, này. Thứ ba có cháu bình Bình Có cháu chốt Chốt lệch Chốt lệch <laughs> Chốt khóng bài Chốt khóng bài Tha thước lấy nhánh Tha thước Lấy lấy bài nặn bỏ bài xén Bài xén Bài là phát ยิ่าไดลเด้อได้ใบได้ฮได้ใบได้แปดแปดสี่หนึ่งบถือซ้บถือซอะไรอะไรแปดสี่หนึ่งเอาใบอีกใบหนึ่งแตคือตัวนี้เนาะได้ดวงดีกันไหลด้วยทางผสมเด้อดวงดีกัไไ้แต่วสิเดแน หรือว่าเลขไทยอ่าเลขไทยจักได้บริสุทธิ์อ <ITA> uh, ่ะ <At> ม oh, oh, si ันเลขยังไงสีหาสามเฮ้ยมูมี่หรอกสีโอ้มีแต่สีหาสีสีเจ้าไม่เป็นบ่เนี่ยอ่ามันจะเป็นแนววในเด้อกระถาว่าผู้ได้เฮงเนาะกระซือว่ามาป้ามาหลินไหลเนาะเพราะว่า อยู่นี่เนาะก็คือว่าเป็นบอลที่วา,าบุญภาษีซาถ้าดูผ้าเต่ามาสาัตว์ดิเนาะอุ้ยอ่ามีกลุ่มเป่ามีสายคล้องหลินนนำเลยนะครัผู้ชมนะตัวน,นี้เป็นขลินยังไงหน,น่กองซุ้มหูดับพันก็มีกองซุ้มอีกแล้วท่านผู้ชมแล้วมีกองซุ้มนำเน,นาะหูดับพัน กูวาวหน่อยเนาะไอ่นี่เนาะไอ้กองซุ่มใครเลยไล่เดี๋ยวบอดูใครเลยไล่เดี๋ยวบอไม่ได้ไม่เงียบีกูอบวาวน่ะไอยอีกก็คือบรรยากาศร่วมๆเนาะบรรยากาศร่วมๆที่ว่าทุกคนที่ว่าสามารถอ่ะผมบ่าคนอู้ยอุอ่ะผู้ใดที่อยากมาหลิมเนาะกยาเรียนเชิญเด้อผู้ใดที่อยากมาเที่ยวเนาะอ่ะนี่อีกก็มีอีก บอลทีว่าอันนี้เงินเนาะเด็กเงินถาดเด็กไรก็คือว่าเอาเด็กเงินไปเลยเอาเด็กเงินไปเลยเนาะอคุณไอทีว่ามีรางวัลตัวนี้ก็คือดินบวงเดินทานผู้ชมเดินคุณไอทีว่ายนวนบวงเขาเนาะสามบวกหาพันอยู่ก็เลยเอาไปตัวนั้นเลยไปนะให้เกบไปนะ อยูนี้นี่พายปีกเอ็นใหม่ๆนะพายเดียวนี้กินเดียวนี้อ่ะพายปุบเปาตัวนี้ต้องใช้โอเลองงว่าใช้ปุบเปาเขาชัดปุเปาตัวนี้คือ,อคบอลรวมๆเนาะที่ว่าคนตามมาเบ่งเนาะแต่ว่าแต่นี่เป็นวันที่เก่าเลยทางโซเชียลม โอเป็นวันที่เก่าเนาะแต่นี่่าเป็นวันที่เก่าเป็นบุญมาตีซสาแต่นี่วันที่หนึง่งฝนพามาเบิรเนาะว่าบรรยากาศร่มรวมๆบรรยากาศร่มรวมๆของปาัเซสเนาะที่ว่าข้าเจ้าเฮ็ดบุญกันเนาะอ่ะแต่คือประมาณนี้เด้ออ่ะนี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งอีกเนะ่พาพระว่าใหญ่เนานะบุญบุญแต่ละปีพระว่าจะ้ใหญ่อ่ะอีกแลคือตะนะัวเมืองเนาะตัวเมืองของเราฝรั่งเซสเด้ออ่ะ ่ะเดี๋ยวคนสิบห้าพาผู้ชมไปเบื่องสุดเนาะบางคนเนาะกับนางสลองน,าง,นอา,างกินอ่ะยู่กับดูแคมทางต่างๆเนาะอาตอนนี้เนาะคนกล่ามาพาผู้ชมมาเบื่องเป็นทีเดียร้อยแล้วมือีนมีเวลากันบแน่เนาะกับิ จบคลิปเพียงังนนะคนเดอร์เบิร์นาเนาะคนสิพาทานผู้ชมมาเบิร์งไม่มาหล่อใหม่เพราะว่าตอนนี้เป็นขาวๆเนาะของสะพองงานบุญโชพเฮอเด้อต่อไปเนาะคนสิบาเฮ็ดคลิปดีๆแล้วก็มีประโยชน์ที่มีสาระแล้วก็ขอ,อเอรียนเชิญเนาะคนในที่ว่าอยู่ในอ่าปักงเศรหรือว่าอยู่ต่างแข้งือว่าอยู่ไซเนาะอ่าขอ,อเอรียนเชิญมาเที่ยวปักเ,เซไรขอเรียนเชิญมาอ่าเพราะว่าวันที่เก่าบ้นที่ชิปเนาะจะเป็นงานบุญโชพเฮืคล้องปักเซสแล้วเด้อ มาเที่ยวไรเนาะแต่คือว่างานเจริมไปแล้วนะเนาะบัว่าจะเป็นงานน้ย่ยๆใช้เครื่องใช้คือตัดกลุ่มเป่าอีกทั้ตบางๆเนาะมาเที่ยวไรยุที่ตลาดใบลอนเนาะที่ตลดาลนะตดลด,ดวงดีภาษาอยู่ในเมืองเดอ้อบ๊ายบาย